เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นานี่
เนี่ยเป๋าอะ
แนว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 
เราแลกกระเป๋าอย่างเดียว
ไปทีมโดด
แนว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 
กระเป๋ามันเท่ดิ
แนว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 
แมมมอสเหรอ
โดดยัง
แมมมอสลงแมมมอสอะ
เดี๋ยวละ ไปแมมมอสไอ้เต้ยรอบนี้ตึงว่ะ
แมมมอสไหนวะ
เฮ้ยมีตีหนึ่งเว้ย
มึงบอก มึงบอกลงกระดูกกระดูกเขาจะเห็นไหม มึงไม่บอก
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
มึงไม่บอกแมมตรงแมมมอส
ไหนแมมมอสคืออะไรวะเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละมันมีชื่ออยู่แมมมอส
อ๋อโอ้ยโอ้โหตีหนึ่ง
ช้างละไอ้นั้นไงกระดูกช้างแมมมอส
สี่คน มีสี่คนมีสี่คน
กูแย่แล้วเฮ้ยเอ็งมีช้าง
ตีหนึ่งมาลงมาลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนกูเฮ้ยเฮ้ยเอาเหี้ย
มาลงมาลง
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งข้างในเป็นหนูติดจัน
มันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่ง
อุ้ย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 
เอาพี่เต้ยเอาเหี้ย
อุ้ยกูโดนมันลูกซอง
มันมีกี่ตัวไอ้เต้ย
เมียกูตัวหนึ่งล็อกแล้วน็อกอยู่
เอ้ยไปชุบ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 
มันน็อกอยู่มันตายชุบชุบหน่อยชุบดึงดึงฉันหน่อย
ไอ้ซองมา
ฉันกำลังดึงนะ
เนี่ยตรงที่กูเนี่ยเก็บได้เลยม่วง แล้วมันมีสองศพอะตรงนั้นอะ
ตัวหายอีดอกกูไม่เห็น
กูเจอแล้วอีกตัวนึง
โอ้ไม่มียา ไม่มียายา
ใช่ไม่มีเยอะ
ยาบำรุงบำรุง
ร่างกาย
ตาหัวงูอ๋อพญานาคยาบำรุงร่างกายตาหัวพญานาค
มาขอเล่นสไนแล้วนะไอ้สัส
ขอพันลำก่อนนะ
อีดอกน็อก ไม่มีอีดอกน็อก
ใครน็อก
อีเวนน็อก
หาเอ้ยแม่งเอาฟาร์มัสมาให้กูต้นเกมไอ้บ้าเอ้ย
เว้ยแบตจะหมดด้วย
ได้อยู่ดีได้อยู่
ไอเมย์เดมันยังไม่ครบไง
เฮ้ยเฮ้ยตรงใครมีตรงใครมี
ลวงเปล่า
ร่วงตายหาเหี่ยวออกมาแล้วสองตัว
โอเค
กำลังลงไป regroup
ไม่ทันแล้วมันมันหล่อยเรียบร้อยแล้ว
กำลังลงไป regroup ทุกคน
ใช่จะตาย
กูลงแล้วนี่ไงเดี๋ยวอ้วกเลย
ทุกคน อ๋อเลือดก็ยิ่งไม่มีอยู่
โอ้แต่ละคนเลือด
Reloading
เฮ้ยเจออีกแล้ว
โอ้ยปืนไททัน
ไททัน
มันยิงตรงไหนวะปืนไททันเนี่ย
ไททันหรือเปล่า
ปืนไททันมันยิงตรงไหนวะทุกคน สูบซาสูบซา
เฮ้ยกูเห็นสีฟ้าข้างหน้าอันนู้นไปเก็บวิ่งไปเก็บอะไร
เจอครบยังสองอันอะ
ครบแล้วจ้ะ
ไอเมย์ได้กี่อัน
สองอัน
โอเคทีนี้ตาหอยเมย์แล้วนะ
หมวกสามเนี่ยใครก็ได้มาตรงนี้เนี่ย
อ่า
เฮ้ยขอเล่นอีซองแล้วกัน
หมวกสามอ่ะ ตรงเนี้ยมันเก็บ
โอ้คาตานุมีคาตานุ
เดี๋ยวเก็บสุกซาน
เอ๊ะเนี่ยหมวกสาม
มึงก็ให้กูเก็บจังเลยกูก็ต้องการกระเป๋า
อืมเดี๋ยวกู mark ไว้ให้ อืมอ่ะมึงเห็นปะเห็น mark กูไหม
เต้ใส่หมวกเลย ให้เต้มใส่อ่ะ
ใส่ไปเลย
เฮ้ย
กูหล่อเท่อยู่แล้ว
กูเก็บอันสีฟ้าก่อนอันสีฟ้า
ไปไอ้เต้ย
พอเก็บสีฟ้าก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
สีฟ้ามาแลกอะไร
เอ้าไม่นั่งรถอ่ะ
เอ๊ะสีฟ้ามาแลกอะไร
เก็บไป
เก็บแล้ว
เต้ยเต้ยนี่มาหมกสามนี่มันมาร์กยังไงวะเธอ
เฮ้ย
มึงสอนกูดิ
ก็เอ็งถือปืนนี่เอ็งยืนนี่อย่านั่ง เอ็งหันไปตรงของใช่ไหมเนี่ยเอาตรงเนี้ยให้ตรงของแล้วเอ็งก็กดตรงนี้
มันยิงยังไงปืนไททันอ่ะเฮ้ยปืนไททันมันยิงยังไงวะ
กดตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เออแล้วก็กดตรงนี้เนี่ย
หมอ
เนี่ยคือ mark แล้ว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เห็นแล้วเต้ยของ ไปเดี๋ยวพา
กูมาแล้วเอ้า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 
เตอร์อยู่ไกลเห็นป่ะพี่เตอร์เห็นไหม
โอ้
ถ้าห่างกันไกลกี่เมตรก็ไม่รู้มันจะไม่เห็น
เดี๋ยวไอ้เต้ยกูจะพาขึ้นเรือดำน้ำ
มีเรือดำน้ำด้วยเหรอ
กระเป๋าเต็มอีดอก
ไป เรือดำน้ำอยู่ในวงไง
ขี้เกียจวิ่งเลย
อ๋อนี่ไงหมอสาม
สีฟ้าเห็นอีกแล้ว ดื้อดึง
เฮ้ยคนเปล่าวะ
ใส่แล้ว
อ๋อเฮียไม่ใช่เว้ย หลอนหลอน
พี่เตยวิ่งตามตูด
คนเรามันต้องมีหลอนกันบ้างใช่ป่ะเต้ย้
โอ ติด ว้าว คันหูแป๊บหนึ่งนะ อ่า
กูนี่ก็เก็บจังเลยสูบซาเนี่ย
เก็บไว้ดีแล้วไงมันจะได้ปั๊มแทนเลือด
มาแล้ว
ดีเต้มันขี้โกงไอ้สัส
<laughs>
มันได้ปืนตะขอ
กัปตันรีวาย
เนี่ยไอ้สัสเต้ยเพียบเลย
อะไร อะไรอ่ะ
สูบซาตรงเนี้ย
สูบซาบอ
เออ เฮ้ยเกมนี้กูฆ่าสองตัวเองนะเนี่ย ไปเต้ย
ว้าว
เราไปที่ประจำเราดีกว่าวะ
ไปไหนอ่ะ
ที่ประจำเราอยู่ข้างล่างนู้นอ่ะ
ทางไหนวะ โอ้ย
ข้างล่างเลยเต้ยที่เราฆ่ากันเยอะๆ
อ๋อ
ใครเอาเก็บเสียงมั่ง
กู
ฆ่ากันเยอะๆเนี่ยเหรอ
ของสามทั้งนั้นเลยที่เก็บมา
เออโอ้ยเลย
ใส่ไม่ได้สักอันเลย นี่ไอ้เมืองข้างหน้าเลยเต้ย โอ้ยเต้ยมีปืนตะขอนี่หว่าสัตว์มันสามารถขึ้นในตรงนั้นได้แต่
เมื่อกี้มันก็มีให้เก็บอยู่
ตรงไหนวะ
แต่กูไม่ได้เก็บ
แล้วก็ไม่พูดไม่บอกนะว่ามีเจอปืนตะขอ
เอากูจะรู้มึงจะเอาไหมมึงไม่พูดมึงไม่ถามกูละ
เอาไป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 
กูนี่อยากได้ปืนตะขอ
ไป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  ฟอร์มัฟ
อ้าวเฮ้ยคนมันไปไหนเนี่ย
เออ
ดิดอิทอคอซ่า ฉันได้คอซ่ามาแล้วทุกคน
นั่นสิ หนูก็เล่นกดอยู่คอซ่า ได้จากตลาดสังหาร
เหลือสิบนัดเองว่ะ ปืน Attack on Titan กู
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไอ้นี่จอดแปลกๆว่ะ
คนเหลือเยอะจัดจัด
ไอเมมจะได้ครบป่ะไอเตอร์ครบแล้วเนี่ย
เราเก็บได้สองศพ
วะเฮ้ยกูเจอแล้ว
บวกปะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเพื่อน มีคนทักมาบอกกูบวกปะแฟตแบงอ้าว
แต่อยู่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะมาให้มันอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งพักมาเฮ้ยกูโดนกูโดนเลยอะ มาอยู่หน้าต่างมาอยู่หน้าต่างเออ
ไม่ต่างไหนวะ